นางสาวปวีณา เขียวคาม อายุ 21 ปี ถูกตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนำตัวมาแถลงข่าวพร้อมของกลางรถยนต์เก๋งโตโยต้าอัลติสสีดำ เงินสด 6,600 บาท ในข้อหากรรโชกทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์ โดยพฤติกรรมของนางสาวปวีณาจะร่วมกับพวกทำทีขับรถประกบ จนทำให้เกิดเฉี่ยวชนกันก่อนเรียกค่าเสียหาย ซึ่งก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งหลายจังหวัด ในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคอีสาน ล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี โดยผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.โนนสะอาด เนื่องจากคาดว่าน่าจะเป็นการตบทรัพย์เหมือนที่เคยได้ยินข่าวทางสื่อต่างๆ เจ้าหน้าที่จึงได้ตามสกัดจับไว้ได้ ขณะมุ่งเข้าตัวเมืองอุดรธานี นางสาวปวีณารับสารภาพว่าเป็นแม่ม่ายมีลูกติด 2 คน และได้รู้จักคบหากับนายอภิชัย สัมฤทธิ์นอกประมาณ 1 ปี ก่อนชักชวนกันมาก่อเหตุ เฉี่ยวชนตบทรัพย์ผู้ขับขี่รถยนต์ โดยจะเลือกเหยื่อที่ขับรถสภาพเก่าไม่มีประกัน และก่อเหตุเพียง 2 ครั้งเพื่อหาเงินเลี้ยงลูก หลังทราบข่าวมีประชาชนที่เคยตกเป็นเหยื่อได้เดินทางมาดูตัวและเล่าพฤติกรรม ซึ่งมีลักษณะการก่อเหตุคล้ายกัน ขณะนี้มีผู้เสียหายมาชี้ตัวแล้วประมาณกว่า 10 ราย